ตะคิวที่เท้าตะคิวที่เท้าทําไมถึงเป็นและวิธีแก้ไขหลายคนตั้งคําถามพี่ปราพี่ปราเป็นไรไม่รู้เท้าว่ะเป็นตะคิวขึ้นมาแล้วเจ็บปวดมากเลยจะแก้ไขอย่างไรหลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะได้รับคําตอบนี้แน่นอนแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดทุกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish บ y พที่ปราซึ่งเป็นเพจสุขภาพและถ้าใครสนใจ YouTube เพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยตะคิวที่เท้าตะคิวที่ทําจะแก้ไขอย่างไรและทําไมถึงเป็นกันมาฟังกันเลยค่ะก่อนอื่นพี่ปรายอยากจะบอกเลยว่าตะคิวที่เท้าเป็นอาการทางสุขภาพที่สามารถเกิดขึ้นใน,ใน,ในทุกเพศทุกวัยเลยและสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ได้ชนิดที่ไม่เลือกท้องเวลาและสถานที่ทั้งที่ตอนตื่นนอนและขณะที่กำลังนอน หรือแม้แต่ตอนที่อยู่ในห้องน้ําก็ตามอ้าแล้วตะคิวที่เท้าเกิดจากอะไรและจะรับมือกันอย่างไรล่ะสาเหตุของตะขิวที่เท้าพี่ปราอยากจะมาบอกแล้วทุกคนจะได้รู้กันมีดังนี้สาเหตุของตะคิวที่เท้าอาการตะขิวที่เท้าเกิดขึ้นได้จากหลายสายเหตุ เราอาจจะเป็นตะคิวได้จากปัจจัยดังใดงหนึ่งดังต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งภาวะขาดน้ำวิขาดน้ำเกี่ยวกับตะคิวที่เท้าได้หรือเกี่ยวแน่นอนมาฟังเหตุผลเลยหากในแต่ละวันเราดื่มน้ำไม่เพียงพอร่างกายของเราก็จะมีอาการขาดน้ำส่งผลให้ขาดเกลือแร่และแน่นอนเกลือแร่ของเลือดโพแทสเซียมโซเดียมและแมกนีเซียมในร่างกายจะไม่สมดุลโดยเฉพาะในกล้ามเนื้อ และหากกล้ามเนื้อเกิดความไม่สมดุลจะทําให้กล้ามเนื้อที่นิ้วเท้าและฝ่าเท้าเกิดอาการหดตัวจนเกิดอาการตะขิวที่เท้าได้สองไม่ค่อยออกกําลังกายเลยโอ้โห,หน่ากลัวใครที่ไม่ค่อยออกกําลังกายต้องฟังการไม่ออกกําลังกายนอกจากจะทําให้ร่างกายของเราไม่ค่อยแข็งแรงพี่ปลาบ,บอกเลยว่าเสียนที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บชนิดรุนแรงและก็เรื้อรังแล้วยังสามารถส่งผมให้เกิดอาการตะขิวที่เท้าได้ด้วย พราะการออกกำลังกายจะทําให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงกล้ามเนื้อและระบบประสาทเกิดความสมดุลทําให้กล้ามเนื้อไม่หดตัวและที่สําคัญลดโอกาสในการเป็นตะขิวสามอกหยไม่อยากจะบอกเลยหลายคนสวมใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสมมันเป็นสาเหตุที่ทําให้เกิดตะขิวได้แน่นอนเลยในแต่ละวันเราใช้เท้าในการเดิน ไปเยี่ยมที่ต่างๆหลายร้อยพันก้าการเลือกรองเท้าที่มีรูปแบบการเดีไซน์ที่เหมาะสมจะช่วยในการกระจายน้ําหนักตัวได้เป็นอย่างดีแต่ถ้าใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสมชิน่นคับไปหลวมไปจะส่งผลให้เป็นตะขิวได้ข้อที่ 4. อาการทางสุขภาพอุย๊ยอาการทางสุขภาพมีผลที่ทําให้เกิดตะคิวอย่างไรมาฟังกันเลยแน่นอนผู้ป่วยที่มีอาการทางสุขภาพบางประเภทอาจจะมีผล ทำให้เกิดอาการตระคิวที่เท้าได้โอาโวโรคอะไรเหรอคะพี่ปลายหนูอยากจะรู้จาได้เลยผู้ป่วยโรคปลอบประสาทเสื่อมแข็งโรคพากินสันหรือโรคเบาหวานเพราะอาการทางสุขภาพดังกล่าวจะทําให้ระบบประสาทมีการเปลี่ยนแปลงอาจเกิดการกระตุกและทําให้เป็นตะคิวได้ข้อที่หอายุพี่ปรามบอกเลยอายุที่เพิ่มมากขึ้นก็เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นตะคิวมากขึ้นเมื่อ,อยุมากขึ้น ระบบประสาทและกล้ามเนื้อก็จะค่อยๆลดประสิทธิภาพในการทํางานลงปริมาณน้ําในกล้ามเนื้อก็น้อยลงจะทําให้กล้ามเนื้อที่บริเวณเท้าและนิ้วเท้าเกิดการเกร็งตัวจนเกิดอาการที่เรียกว่าเป็นตะคิวในที่สุดข,ข้อที่6การตั้งครรนโอ้โหการตั้งครรนหลายคนบอกเลยว่าทําให้เกิดปัญหาตะคิวมากกเรามาฟังกันเลยแน่นอนสําหรับปัญหานี้พบได้ในเฉพาะเพศหญิง แต่แพทย์และผู้ชี่ยวชาญก็ยังไม่มีการค้นพบถึงว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยทำไมคนท้องถึงต้องมีอาการตะขิวที่เทา้าแต่จากการสันนิษฐานอาจจะคิดว่าน้ำหนักที่ทารกโตขึ้นเรื่อยๆราวะว่าขาดน้ำภาวะขาดสารเช่นโพแทสเซียมหรือแมกนีเซียมโอ้โหแล้วเราจะหยุดอาการอย่างนี้ยังไรนะพี่ปราเพราะพี่ปราบอกเลยใครที่มีอาการเป็นตะขิวย่อมจะเจ็บแล้วก็เดินลำบาก แล้วอย่างนี้เราจะหยุดอาการเหล่านี้หรือลดอาการเหล่านี้ได้อย่างไรพี่ปรามีคําตอบแต่ก่อนอื่นพี่ปราอยากจะบอกเลยนะคะใครที่เริ่มเป็นอาการตะคิวที่เท้าต้องหาสาเหตุและที่สําคัญมากๆคือถ้าเกิดเนี่ยโดยเฉพ,าะ,เพาะในผู้สูงอายุต้องระวังการหกล้มเมื่อมีอาการตะคิวต้องบอกลูกหลานที่ไปด้วยแล้วก็พักเพื่อให้ได้บรรเทาอาการต่างๆเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยแน่นอน การที่เราจะหยุดตะคิวที่เท้าหรือที่ขาสามารถที่จะป้องกันได้ง่ายๆเพียงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตบางประการก็จะช่วยลดโอากาสในการเป็นตะคิวซึ่งทุกคนสามารถที่จะทําตามได้ง่ายๆดังต่อไปนี้คือข้อที่1ดื่มน้ํามากๆเห็นไหมคะน้ไํไมีประโยชน์มากมายการที่เราดื่มน้ามากๆก็จะช่วยให้สุขภาพของเราดีขึ้น ดื่มน้ำมากๆก,การดื่มน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายช่วยลดโอ,อกาสในการเกิดภาวะขาดน้ำซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้มีอาการตะคิวที่เทา้า 2. เสสิมใส่รองเท้าที่เหมาะกับเท้าของเราอย่าใส่รองเท้าที่คับแน่นจนเกินไปหรือหลวมจนเกินไปยอมไม่เกิดผลดีต่อร่างกายของเราแน่นอนข้อที่ 2. การสวมใส่รองเท้าที่เหมาะสมก,กับเท้าเลือกใส่รองเท้าที่เหมาะสมกับรูปเท้าเลือกให้พอดีไม่คับและไม่หลวมจนเกินไป เพื่อที่รองเงทาจะได้กระจายน้ำหนักตัวไปอย่างเหมาะสมแล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระข้อที่ 3. ออกกำลังกายอย่างสม,ม่ำเสมอการออกกำลังกายแน่นอนว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงและยังช่วยลดอาการตะคริวที่เท้าได้อีกด้วยการบันออกําลังกายที่ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อต่างๆทั้งแขนและขาเพื่อให้ทั้งระบบกล้ามเนื้อและระบบประสาทเกิดความสมดุลมากขึ้นข้อที่4เราต้องกินอาหารให้หลากหลายข้อนี้สำคัญมากๆ แน่นอนการขาดสารอาหารบางประเภทก่อให้เกิดตะคิวได้ดังนั้นจึงควรรับประทานอาหารให้หลากหลายครบทั้งผักผลไม้และเนื้อสัตว์ก็หายืดหยุ่นร่างกายอยู่เสมอหากมีอาการตะคิวที่เท้าในตอนกลางคืนก่อนนอนควรมีการยืดเส้นสายเล็กน้อยเพื่อให้กล้ามเนื้อไข่ตัวและสามารถผ่อนคลายได้ดีขณะที่นอนหลับโอ้โหพี่ปรางอยากจะเล่าเนี่ยคะ่ะโดยเฉพาะในคนท้องเวลาเป็นตะคิวจริงเนี่ยแบบ ตคิวที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะทุกข์ทรมานมากเพราะไหนจะภาวะที่ตั้งครรนและมีอาการที่เรียกว่าเจ็บปวดจากตะคิวที่เท้าแล้วโอกาสลื่นหกล้มย่อมมีสูงเพราะฉะนั้นสําหรับคนที่ตั้งครร์หรือในผู้สูงอายุหรือในวัยต่างๆที่มีอาการตะคิวที่เท้าจะต้องตรวจสุขภาพและที่สําคัญต้องไปพบแพทย์นะคะเพราะว่าเราจะต้องดูว่าเราจะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้อย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยแน่นอน เมื่อไหร่ที่เราควรจะไปพบแพทย์โรคภัยไข้เจ็บบางประเภทมีส่วนที่ทําให้เราเป็นตะคิวที่เท้าได้อาพี่ปลาพูดอีกครั้งนะคะเช่นโรคพาร์กินสันโรคปอดประสาทสเสื่อมแข็งหรือโรคมบาหวานเราควรไปพบแพทย์เพื่อขอคําแนะนําหากมีอาการตะคิวที่เท้าแล้วสงสัยว่าอาจมาจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ถ้าเรามีอาการตะคิวที่เท้าบ่อยเกินไป รวมถึงมีอาการบวมแดงที่เท้าหลังจะเป็นตะขิวเราควรจะไปพบแพทย์ทันทีเพื่อที่จะหาสาเหตุและที่สําคัญเพื่อที่จะดูแลร่างกายของเราได้อย่างเหมาะสมพี่ปราอยากจะบอกเลยว่าสุขภาพเป็นเรื่องที่สําคัญการตรวจสุขภาพประจําปีนี้ช่วยเราได้แต่ถ้าเรามีอาการที่เกิดขึ้นมาเราต้องไปพบแพทย์นะคะเพื่อที่จะหาสาเหตุและก็การดูแลที่ถูกต้องแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ป,ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันแลวมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube h e t o f i s h เพจ h e a u t f i s h มาพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปราลงให้ทุกวันเรามาดูแลสุขภาพเพื่อเตรียมเข้าสูผสา่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาดูแลสุขภาพพร้อมพี่ปราลุยพันเอค่ะ